การตามรอยพระพุทธบาทณประเทศเมียนมา ในครั้งที่3นี้ในตอนนี้เป็นแผ่นที่3ที่ได้เดินทาง สู่เมืองย่างกุ้ง แล้วขึ้นไปทางมัณฑเลย์โมนยั้ว ถ้ำพระมหากัสสป แล้วก็วกกลับมาทางพุกามลงมาทางเมืองแปรย่างกุ้ง แล้วนั่งเครื่องไปที่เมืองสิตทวย นั่งเรือไปที่ เมืองมร้อกอูหรือยะไข่นะ วันนี้เราจะเดินทางไปกราบไหว้พระมหามุนีองค์ต้น นับเป็นวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2545 เมื่อคืนนี้เรานั่งเรือมาถึงจากเมืองสิตทวยมาที่มร้อกอู มาถึงเช้ามืดแล้วตอนเช้าเราเช็คอินที่พักโรงแรมมร้อกอูแล้ว ตอนเช้าเราก็จะนั่งรถสองแถวเดินทางไปไหว้พระมหามุนีกันต่อไป เราจะเริ่มออกเดินทางจาก ที่พักในเวลา 8:25 น.
ใช่ต่อ
ใจต่อ
ใช่
ใช่ต่อ เขาทำใหม่อะครับ บูรณะขึ้นมา
นี่ภายในบริเวณ ที่เรามาพัก โรงแรมมร้อกอู จะเตรียมตัวกันก่อนที่จะเดินทาง เมื่อคืนนี้เราก็เดินทางกันมาเหน็ดเหนื่อย นั่งเครื่องบินมา แล้วก็ต้องนั่งเรือมาตั้งตอน 2 ทุ่มใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมง นั่งเรือมาอากาศก็หนาวเย็น นี่ตอนเช้านี่เราก็เตรียมตัวจะเดินทางไปเลย นี่บริเวณรอบๆก็ยังมีพระเจดีย์อยู่ เก่าแก่มาแต่โบราณ ที่เรา นั่ง ทานกาแฟตอนเช้ามืดที่ท่าเรือ เมืองมะล็อกอูแล้วตอนนี้ เราก็มาเข้าที่พักคือโรงแรมมะล็อกอู ซึ่ง ได้สร้างไว้อย่างสวยงามดีขณะนี้พวกเราก็กำลังทำบายศรีเพื่อที่จะได้ไปไหว้พระเจดีย์และก็พระมหามุนีอันเป็น ปูชนียสถานเก่าแก่มานานซึ่งเชื่อกันว่า สมัยที่เจ้าศากยราชถูกท่านพระเจ้าวิทูตภะ ฆ่านั้นก็หนีมาทางเนปาลก็มี หรือที่กาฐมาณฑุแล้วก็หนีมาทาง ด้าน <coughs> ประเทศนี้ก็ดีที่ชื่อว่าเมืองธัญวดี <coughs> ซึ่งการสำรวจโบราณสถานพบว่ามีความเก่าแก่กว่าพุกาม เราจะเห็นว่ามีซากพระเจดีย์เก่าแก่แล้วก็มีแนว กำแพงที่เขาก่อระหว่างภูเขาต่อภูเขาเพื่อเป็นกำแพงเมือง แล้วก็เป็นคูกั้น <coughs> เป็นแหล่งทดน้ำไปด้วยในตัวเสร็จ และเรา นั่งเรือมาใช้เวลาตั้ง6 ชั่วโมง การเดินทางเข้ามายากมาก แล้วก็ ตอนเมื่อปี 2543 ปลายปีเราก็เคยเดินทางมาทีงแล้ว เพื่อที่จะมาไหว้พระมหามุนีโดยเราใช้เส้นทางทางด้าน แม็กซ์เวย์ เข้ามาทางมินบู คือล่องมาจากพุกามทางด้านโน้นแล้วก็ต้องข้ามเขา ภูเขาอารากันโยมาเทือกเขาสูงที่ขวางกั้นอยู่แต่ว่าเขาไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาได้เราก็เลยต้องปีนี้เราก็เลยใช้ นั่งเครื่องมาลงที่ซิตทวยซึ่งเป็นเมืองหลวง ของแคว้นยะไข่แห่งนี้หรือว่าเรียกว่ายะไข่เหนือติดอยู่กับ ชายแดนของบังคลาเทศหรือเมืองจิตตะกองนะถือว่ามาด้านทิศตะวันตกสูงสุดทีเดียว ฉะนั้น <coughs> ในเช้าวันนี้ เราก็ต้องพักค้างคืนที่นี่สักคืนหนึ่ง แล้วก็เช้า ตี 3 ตี 4เนี่ยเราจะเดินทางโดยทางเรือกลับไป ขึ้นเครื่อง เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราจะเดินทางกลับกันนะ อ้าวเป็นไงบ้าง ที่นี่นี่ก็สร้างอยู่บนเนินเขามีมากมายหลายรูปแบบ บางทีก็เป็นรูปทรงระฆังคว่ำก็มี ก็นักโบราณสถานได้สำรวจแล้วพบว่า โบราณสถานบริเวณที่เมืองมะล็อกโอนี่หรือเมืองยะไข่ มีความเก่าแก่มานานและมีซากเมือง มีกำแพงเมืองมากมาย ก็เป็นที่น่ากราบไหว้บูชาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ นี่เราก็เดินทางมาถึงแล้ววันนี้สมความตั้งใจ ที่ไว้มาตั้งหลายปี เราก็ดีใจกันที่พวกเราเดินทางกันมาได้ แม้จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอ่อนเพลียไม่ได้หลับไม่ได้นอนเท่าไหร่กลางคืนก็หนาวมาก แต่เราก็ด้วยความศรัทธาเลื่อมใสในพระมหามุนีองค์ที่เนี่ยแหละ เราก็เดินทางมาถึงแล้วแหละตอนนี้ก็คงจะไหว้พระเจดีย์ บริเวณในเมืองก่อนเนาะเพราะพระมหามุนีนี่ก็ประมาณเท่าไหร่20 กิโลกว่าเนาะ20 กิโล 46 หรือ ออกจากที่พักโดยรถสองแถวมารับพวกเราที่ ที่พักแล้วก็ นำเข้ามาทางหมู่บ้านทางนี้เราก็จะไปที่ไหว้พระมหามุนีประมาณ40 กว่ากิโลระหว่างทางก็เป็นพระเจดีย์ชื่อว่า โลกมันอ่องนะเป็นพระเจดีย์ที่สร้างเมื่อพ.ศ. 1658 ก็ประมาณ300 กว่าปีแล้วอันนั้น300เก่าแก่มาก เรียกว่าสมัยอยุธยานะเทียบกันอะไรนั่นนะ เราจะเห็นว่าพระเจดีย์ที่เขาไม่ได้บูรณะเขาจะมีงานอะไรกันอยู่พอดี งานวัดประจำปีเหรอเดี๋ยวเราไปไหว้พระเจดีย์ข้างในกัน นี่ก็เราก็มาเป็นวัดแรก วัดโลกมันเอา จะมีพุทธรูปประดิษฐานอยู่ภายในพระเจดีย์นะ สร้างประนานประมาณ300 ปี สมัยเดียวกับ อยุธยานะ ก็เป็นศิลปะในการสร้างก็คล้ายๆกับที่พุกามนะ นี่เรา เข้ามาภายในบริเวณวัด ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่คือภายในองค์พระเจดีย์นะตรงกลางของพระเจดีย์เลยพระเจดีย์ดูรอบๆเราก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นห้องโถง ก็เป็นที่ คงจะเป็นที่เคารพกราบไหว้บูชา ของชาวพม่า ที่แห่งนี้ เราจะเห็นว่าผู้ที่สร้างมา ตอนนี้ระหว่างที่เราจะออกมาจากพระประธานในพระเจดีย์นี่ก็เห็นพระสงฆ์ชาวพม่าได้มานั่งกำลังที่จะให้ศีล ญาติโยมทั้งหลายก็มานั่งรอรับศีล เราทราบว่าเขาจะมีงานประจำปีของวัดพอดีเนี่ยเราเข้ามาในแห่งนี้กันเห็นว่าพม่าก็ยังมีความเลื่อมใสก็เหมือนกับชาวไทยโดยทั่วไป เราไปวันนั้นก็เป็นวันสำคัญพอดีที่เขากำลังจัดงานมีผู้คนจำนวนมาก มีทั้งคนมีอายุหนุ่มมีสาวนะส่วนใหญ่เป็นสาวๆหนุ่มๆไม่ค่อยจะมีเหมือนกัน เป็นหนุ่มน้อยเป็นส่วนใหญ่
เมื่อกี้นี่เราออกมาจากวัด เจดีย์โลกับมันอ่อง แล้วก็ รถสองแถวก็พาเรามาเข้าในเขตหมู่บ้าน แล้วก็ผ่านหมู่บ้านมาก็มาถึง พุทธรูปสำคัญชื่อว่าพุทธรูป เวสาลี เมื่อกี้นี่เรานึกว่าไอ้ที่มรกอูน่ะที่บอกว่าตรงนั้นน่ะคือเมืองธัญวดี จริงๆแล้วเนี่ยคุณมิกกี้บอกว่า นักประวัติศาสตร์อาจจะเข้าใจผิด คือซากเมืองเดิมเมื่อกี้เนี่ยที่ผ่านมาตรงนี้นี่เองนะสัก 2-3 นาทีเนี่ย มันเป็นซากเมืองเดิมของธัญวดีคือก่อนที่เจ้าสักยะ จะหนีพระเจ้าวิทูลภะมานั่น นครธัญวดีเนี่ยมันก็มีมาอยู่ก่อนแล้ว เมื่อสักยราชมาตั้งถิ่นฐานก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นเวสาลี แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปที่พระมหามุนีตรงนั้นก็เป็นพุทธรูปที่ประจำอยู่ในเมืองเวสาลี นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้พุทธรูปสำคัญที่นี่ก่อนนะ
บริเวณ <coughs> วัดนี้เป็นที่ตั้งของเมืองเก่านะ เป็นเมืองธัญบุรี เดี๋ยวเราก็จะได้ประวัติในรายละเอียดที่จะได้ คุยกันต่อไป
ใครแรกที่นี่เองนะ เราร่วม บูรณะปฏิสังขรณ์ที่นี่
อะไรเนี่ย
เขียนอะไร
มี
เราได้ร่วมทำบุญ 10,000 จานนะร่วมสร้างพระอุโบสถ แล้วก็บูรณะทุกอย่าง
นี่เป็นชื่อเก่าพอศากยราช มาครองก็เลยเปลี่ยนเป็นเวสาลีชื่อแต่ว่าไม่ใช่เวสาลีที่สมัยพุทธกาล เพียงแต่ว่าเอาชื่อมาตั้งทางด้านนี้ชื่อคล้าย สลักเป็นพระรูปแกะสลักหิน เก่าแก่มานานนับพันปีเหมือนกัน ถ้าสร้างสมัยเวสาลีก็เป็น 2,000 กว่าปีแล้ว สมัยศากยราช ดังนั้นเขตนี้เป็นเขตเมืองเดิม เนี่ยที่นี่มันมีการย้ายไปอยู่ที่มรโกเป็นการย้ายเมืองไปสมัยเจ้าบุเรงนองนั่นเอง ที่ตอนนี้กำลัง เขียนใบบรณาบัตร500พายกเพิ่งออกเพิ่งมาถึงนั่นแหละ ตอนนี้นี่เราออกมาจากมณฑปพุทธรูป สลักหิน พุทธรูปเวสาลีแล้วก็ภายนอกนี้เราจะเห็นรูปปั้น ของ พระเจ้าแผ่นดินและก็พระมเหสีพระเจ้าแผ่นดินที่ชื่ออะไรนะของเมืองเวสาลีสมัยนี้
มหาจันทรา
พระเจ้ามหาจันทรา แล้วก็พระนางอะไรนะ
ท่านนะ ไม่ตอนนี้มีมาเยอะ
ชื่อพระนางอะไร
สุภาพ
สุภาพ
สุภาพาเทวี
สุภาเทวี อ๋อสุภาเทวีสุภาเทวีอ๋อนี่เป็นชื่อของ เจ้าที่ของนครสมัยนั้นนะก็คงสืบเชื้อสายมาจากศากยราชเนี่ยนะ
อันนี้เป็นเชื้อ ศากยวงศ์
ศากยวงศ์เลย แล้วเวลานี้ยังมีเหลือเป็นศากยวงศ์นี่ ฮะ
ขนาดเรา
သမိုင်းစာရွက်တရနှစ်ယောက်ပေးလိုက်မယ်
ရအဲ့အခုဒီရခိုင်မှာအဲ့ဟိုအဲ့ဒီဘုရင်မင်းတဲ့ပတ်သက်တာတွေပဲဒီတွေပဲကြံနေတာမကြံတော့
အဲ့ဒီဘုရင်နဲ့ပတ်သက်တာအဲ့ဒီဘုရင်နဲ့ပတ်သက်တာကြတော့ကျွန်တော်ရခိုင်မှာဆိုရင်ဒီမဟာစင်ဒရာမင်းကြီးတည်ခဲ့တာနန်းဥပယတဆူရှိတာ
အော်
ဘုရားရှိ
ဟိုဒီที่ စကရကုံเนี่ยเป็นใครเนี่ยไม่สามารถรู้ได้แล้วก็มาไม่2,000
อ่า อ่า
กว่าปี
อ๋อ
แต่ว่านี่พระมหากษัตริย์นี้เขาสร้างศาสนสถานหลายๆที่อย่างอยู่
หลายๆที่นะอ๋อ
อย่างอยู่
ပြီးတော့ဒီကုန်းမှာသင်္ဂါနာတင်တဲ့ကုန်းမှာသူ့ရဲ့ညီမတို့စိုးပြင်းမျိုးဆိုတာစာရေးဆရာမအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဒီကုန်းမှာရှိပါတယ်သင်္ဂါနာတင်တဲ့ကုန်း
อ๋อ
စတုထအကျင်
ว่าไงนะ
อ๋อนี่ตรงนี้ก็มีที่นี่ มีที่ของสังคายนา
โอ้
เล็กๆแต่นะไม่ใหญ่มา
โอ้งั้นเหรอโอ้
สังคายนาด้วย
บริเวณนี้นี่ภายตรงนี้เนี่ยเป็นในกลางเมืองไหมหรือว่าข้างนอก
ဒီနေရာအဲ့အရင်ပါဝေသာလီမြို့ဟောင်းရဲ့မြို့လေလေးဒါတပေါင်းချင်း မြို့ပြင်လား
ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့ဒါကမျိုးတွင်းပါ
อ๋ออันนี้เป็นภายในของเวสาลี
ภายในชั้นภายในเมืองเลยอ๋อ
ไม่ภายในเมือง
တို့ဆရာတို့ဘယ်ကလာကြတာ
อืม
ထိုင်းနေတာယူရီးယား
မဟုတ်တော့ဒီ မြောက် ကလာကြတယ်
อ๋อ ဒီက အဲမြောက်ဒီကနေဖြစ်လာ
မြောက်ကလာရဆိုရင်မြောက်ကလာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဝေသာလီကိုမဆင်းဘူးကလမ်းထိပ်ဘုရားတင်ပြီးလို့ဈေးဆိုင်နေနဲ့တွေ့လိမ့်မယ်
အဲအဲ
အဲ့ဒီလမ်းကမြေချမ်း ကို လျှောက်တော့
အဲ အဲ အဲ
အဲ့ဒီနေရာကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဝေသာလီရဲ့တောင်ဖက်မြို့ရိုးပါ
อ๋อ
မြို့ရိုးကိုဖြတ်ပြီးတော့ဆင်းပြီး တော့ ဖမ်းလာတာ အဲ့ဒါက မြို့ထိ
ဒါ မျိုးပဲပေါ့ အော် ဒါမျိုး အော်เมื่อกี้เนี่ยหมู่บ้านที่เราผ่านมาเนี่ย
เออ เออ
อันนี้เป็นเราเข้าทางกำแพงเมือง
อ๋อจะเข้ามาทางใจกลางเมือง
ในกำแพงเมือง
จากภายนอกเข้ามาตอนนี้ได้เข้ามาภายในเมืองแล้ว
ภายนอกเข้ามาภายในแล้ว ภายในเมืองแล้ว
อ๋อ มีวัดเยอะไหมภายในเมือง
မဟာမြတ်မလို့ပြောကြအောင်နော်
อืม
ဒီကတော့လို့ရှိရင်အခုမြေချမ်းလမ်းကိုကတ္တရာလမ်းကိုဖြောက်နေမြေချမ်းတစ်ခုလုံးဟာဒီဝေသာလီရဲ့မြောက် ဘက်မျိုးရိုး
ဝေ သာလေးမြေအော်အဲ
အခုတော့မဲ့လမ်းကမြောက်ဘက်မျိုးရိုး
ဒီပတ်ဝန်းကျင်မှာဘုရားတွေတော်တော်များများရှိတယ်
ဒီပတ်ဝန်းကျင်မှာကြတော့ဘုရားတွေစေတီတွေတော့ပျက်စီးတော့တာတွေဖြစ်တော့ပါ
อ๋อเออเออเออเพราะว่า
တိတိကျကျထင်ထင်ရှားရှားနဲ့ကြတော့ဒီဘုရားတို့လိုပြုပြင်ထားတာကတော့နောက်မရှိတော့ဘူး။နောက်ရှိတာကဒီသင်္ဂါနာကုမှာတဆူရှိရဲ့နန်းဥဘုရားတဆူရှိ
อ๋อ
တခြားနေရာမှာကြတော့ပျက်စီးတော့တာ
ဒီพระเจดีย์ส่วนใหญ่ก็เป็น เสียหายไปแล้วมีตอนนี้มีเรืออยู่ก็เป็นพระเจดีย์พระราชวัง
อ๋อ อ๋อ
อยู่ที่พระราชวังอันนี้พระเจดีย์องค์นี้แล้วก็ที่พระเจดีย์ที่อันนี้ที่จัดสังคายนา
อ๋อพระราชวัง อ๋อ
ที่นี้แล้วก็อีกที่หนึ่งตรงนี้เป็น
ได้ได้ ได้ได้ขอบใจมากนะ เดี๋ยวก็ไอ้ที่เรามาทำบุญก็กำลังสร้างศาลาพระอุโบสถเดี๋ยวเราเก็บภาพไปด้วยนะ
မဟာ မြတ် ကိုပြောတာ
ยังไม่อยู่เลย
กัน
ဟုတ်ကဲ့ဒီတမော
ห10,000 จานนี่ก็สร้าง
ဒါကကြတော့ ဓမ္မယုံ
ศาลาพระอุโบสถด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้พระอุโบสถนะ เราก็ได้มาร่วมทำบุญเพราะว่าเป็นวัดที่อยู่ในพระราชฐานเวสาลีเดิมนะบัดนี้ก็เหมือนกับท้องทุ่งนาแล้วมีสภาพไม่แน่ไม่นอนนะเปลี่ยนแปลงไปอ่ะคุณวิกกี้ไป เดี๋ยวเราเดินทางต่อไปเนาะ
တန်တော်ဖက်မရောက်ဆိုဝဲနာဒီ
ก็เดินทาง มาจาก ที่พักเนาะ
ครับมาอู
ระยะจากบ้านล็อกอูเนี่ย มาถึงเส้นทางที่จะไป ยังวิหารพระมหามุนีองค์พี่เนี่ยระยะทางนี่20 ไมล์นะ
20
เวลานี้เราเดินทางมาก็แวะ ที่โลกะ มันอ่อง
แล้วมาเอา
แล้วก็พระพุทธรูปเวสาลีที่ทำด้วยหินศิลานะ
เวสเลย ฮะ
แล้วเดินทางมาถนนนี่ก็ขลุกขลักขลุกขลักนี่เราก็เป็นโชเฟอร์
ฮะ ฮะ
ขับรถให้เรามา เขาก็บอกว่าไอ้เทือกเขาตรงนี้ก็เป็นเทือกเขาอารากันโยมาซึ่งจะเป็นเริ่ม
อะไรกันแล้วเริ่มต้น
เทือกเขานะ
ครับ
ซึ่งถ้าข้ามไปทางโน้นก็จะเป็นมินบู
ถ้าไปทางโน้นก็ไปไกล ใช่ครับใช่ครับ
ไปออกพุกามอะไรด้วยแต่ว่าแล้วก็ที่ลูกชายพระเจ้ามินบูตีก็ตีตลบหลังมาทางด้านนี้นะ
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกทางด้านโน้นอยู่ทาง ด้านน้ำมันก็ทำกำแพงกั้นระหว่างภูเขาไว้
ใช่ครับ
ก็เลยแพ้สงครามแล้วก็ถูกอัญเชิญพระมหามุนีองค์ใหญ่นี่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ
เอาอย่างนี้อยู่ที่นี่
ก็อยู่ที่นี่เหมือนกันเลยนะอยู่คู่กันเลยเหรอแต่ก่อนนี่นะ
อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ อยู่คู่กันเลยอยู่คู่กันเลย
ก็100 กว่าปีนะ
ใช่อยู่คู่กันเลย
พอถูกตีก็เลยเสียพระมหามุนีไปด้วยเลย
ใช่อยู่คู่
แล้วก็เดี๋ยว ทิวทัศน์ในบริเวณนี้เราอยากจะให้ท่านผู้ชมทั้งหลายได้เห็นว่าสภาพ ของชาวพม่าหรือว่าชาวยะไข่ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่แถวนี้เนี่ยเป็นเมืองเก่ามาตั้ง 2,000 กว่าปีเนี่ยก็เป็นทำนาทำไร่เหมือนกับคนไทยเหมือนกันนับถือพุทธศาสนาเหมือนกันนะนี่เราก็ มาเก็บภาพ ทิวทัศน์โดยรอบก่อนที่เราจะเข้าไปในไหว้ พระมหามุนีองค์พี่ซึ่งยากนะที่ใครจะได้มีโอกาสเดินทางเราอุตส่าห์ทำใบสีเตรียมมาจากประเทศไทยเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลกันมา
ใช่ ฮะ
เวลานี้เราเกือบถึงแล้ว
ใช่
นะ เดี๋ยวเราพอกล้องแพนไป ทางทิวเขาด้านโดยรอบเนี่ยจะเป็นเทือกเขา อารากันโยมาเนี่ยนะที่กั้นเขตแดนระหว่าง ทางด้าน เมืองบินบูกับทางยะไข่นะ
พม่าครับ อ่า ฮะฮะ
ทางโน้นกัน แล้วก็เราจะเห็นข้างหน้านั่นแหละที่เป็นยอด พระวิหาร แต่ไกลนั่นนะคือเป็นที่ประดิษฐานของ
พม่ามุนี
พระมหามุนีองค์พี่
และองค์
ซึ่งองค์น้องก็อยู่ที่นั่นแหละที่อยู่บันเดเลนั่นแหละเดี๋ยวนี้นะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
เดี๋ยวพอเราเข้าไปที่นั่นคุณวิกกี้จะเล่าประวัติว่าพระพุทธเจ้ามาปลุกเสกมายังไง
ครับครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็จะแผนกล้องไปเรื่อยๆเราจะผ่านท้องทุ่งกว้างเลยเราจะว่าบริเวณนี้มันจะเป็นที่ราบที่เขาทำมาหากินกันได้อย่างมีความสุขตามภาษาคน ทำนาทำสวนทำไร่กัน แล้วก็เมื่อกี้เนี่ย คนขับนี่ก็บอกว่า เดี๋ยวกล้องเราจะแพนไปเรื่อยๆ ไปเห็น ยอดเขาทางด้านโน้นนั่นนะเดี๋ยวจะให้แพนไปนะ
เขาสองลูกแต่ไกลนะเห็นเดียวนะจะมีเจดีย์อยู่บนยอด ด้านซ้ายมือสีขาวด้านขวามือของเราเป็นสีทองนั่นเมื่อกี้คนขับรถนี่เขาบอกว่าไงนะคุณวิทูล
อันนั้นเรียกว่าอะไร เราเรียกนามว่าบา
เตลากิริပါ
เตลากิริ
တေလာ
เซลาคิรี
ศิลาคีรีนะ
เซลาคิรี
ศิลาคีรีเป็นที่ยังไงล่ะ
ที่พระพุทธเจ้าเสด็จมายืนอยู่ที่ภูเขาลูกนี้
อ๋อมาถึงที่นี่ก่อนเลยเหรอ
ที่นี่ก่อนเลย
อ๋อแล้วก็สร้างเจดีย์เอาไว้นะ
ใช่ครับอันนี้ที่ออกเป็นแบบนี้
แล้วถึงจะเสด็จมาที่
ใช่ครับใช่ครับ
พระมหามุนีตรงนี้
ที่ธัญญาวดีแล้วก็เทศนาเป็น7 วัน 7 คืน
อ๋อเทศนา7 วัน 7 คืน
7 วัน 7 คืนฮะ
อ๋อจุดนั้นท่านเสด็จมาก่อนนะ ไปเดี๋ยวเราไปข้างในกัน หลังจากเราได้หยุด ก่อนถึงจะทางเข้าเนี่ยประมาณ100 เมตรนี่เราถ่ายทิวทัศน์ พระมหามุนีภายในวิหารโดยแต่ไกลตอนนี้เราก็เข้ามาถึงประตูทางเข้าเราจะเห็นซุ้มประตู ที่ทำด้วย ศิลา แกะสลัก ก็มีความเก่าแก่มากเหมือนกันนะ ลวดลายต่างๆแล้วก็แตกต่างกับ ที่เราไป พระมหามุนีที่มัณฑเลย์ นั่นจะเห็นว่ามีร้านค้าตั้งขายของข้างเครื่องบูชาอะไรนะมากมาย
ใช่ครับ
ที่นี่นี่มันมายาก เดินทางกันนี่ต้องอาศัยทางเครื่องบินหรือทางทะเล แล้วก็ที่เราจะข้ามเขามาจากมินบูนั่นก็ ยากเพราะว่าเขาไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางมา คือต้องเป็นห่วงความปลอดภัยดังนั้นเราก็ต้องอาศัยทางเครื่องบินนั่งเครื่องบินจากย่างกุ้งมาลงสิทวยแล้วก็นั่งรถนั่งเรือมาที่มะลอกอูนี่กว่าจะถึงมหามุนีเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนะเนี่ยวันนี้เราถึงเพิ่งมาถึงนะ <laughs> อดหลับอดนอนในเรือกันเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปกราบไหว้บูชากันไป บายศรีเรามากันแล้ว ดอกไม้ธูปเทียนเป็นบายศรีชุดที่3ชุดสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปบูชากัน อ่ะไป แล้วเมือง <coughs> เดิมชื่อธัญบุรีนะมีเจ้าเมืองชื่อว่าพระเจ้ามหาจันทราสุริยันและพระนางสุภาเทวีนะ และต่อมาก็ <coughs> เปลี่ยนเป็นชื่อเป็นเวสาลีนะ คนละแห่งกับสมัยพุทธกาล
เดี๋ยวเรือเข้าไปไหว้พระมหามุนี
ประชาชนที่อาศัยอยู่นี้เป็นคนเผ่าสากยะ อพยพมาจากอินเดีย ก็มีความชำนาญในการเดินเรือมาก มีอาชีพประมง แล้วก็แถมเป็นโจรสลัดด้วย ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่เกรงกลัวทั้งชาวพม่าและชาวต่างชาติ ที่เดินทางผ่านมา
ตอนนี้เราก็เดินตามบันไดขึ้นมาก็จะเห็นสังเกตว่า เป็นที่บนที่ประดิษฐานพระมหามุนีเนี่ยจะเป็นเนินนะเป็นเนินเขาน้อยๆไม่ใช่ที่ราบ
ใช่
อย่างที่เรามองเข้าใจกันจากข้างล่าง ก็เป็นที่ชัยภูมิที่เหมาะดีมากเป็นที่สูง ทีนี้เมื่อ เข้ามาในพระวิหารแล้วเนี่ยเราจะเห็นพระมุนีมหามุนีเนี่ย
องค์ใหญ่
มีสององค์ องค์นี้เนี่ย มาแทนองค์เดิมที่ลูกชายพระเจ้าประดุงอัญเชิญไปที่มัณฑะเลย์ใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับสมัยก่อนโน้นอะ
แต่ก่อนประดิษฐานอยู่บนแท่นนี่นะ
สมัยก่อนนะปรากฏว่าเนี่ยเป็นที่สถานอยู่บนท่านนี้
บนแท่น
แล้วก็หลังจากมี ลูกชายของพระเจ้าบดุงออกไป ก็ว่างเปล่าอย่างนี้อยู่
ว่างเปล่า
มาบอกอันนี้องค์นี้มาเห็นก็ประมาณแล้วกว่าร้อยกว่าปีนี้เอง
โอ้แทนกัน100 กว่าปี
แล้วก็ปีนี้มาใส่เทนให้
โอ้ อ๋อ
ตอนแรกๆก็ให้ว่าน
อ่า
อยู่แต่ว่านี่ถ้าให้เป็นวันก็ไปจิตใจของคนยะไข่กับคนพม่าก็แตกต่างไป
อ่า อ่า
ก็
จะเสียความรู้สึกกัน
เสียความรู้สึกไปก็เลยเอามาแทนให้องค์นี้
ก็เลยเอามาแทน แสดงว่าพระมหามุนีองค์โน้นน่ะถอดได้3 ชิ้นส่วนทำด้วยโลหะทองเหลือง
ทำเป็นโลหะแต่ว่าที่ผมสอนมาพม่าก็ไม่บันทึกว่าเป็นชิ้นส่วน
อ๋อ
เอามาเพื่อให้เป็นองค์
อ๋อ
เพราะว่าที่พม่า ประเพณีของพม่าเนี่ยตัดแขนตัดขาของพระพุทธเจ้าเป็นบาป
อ๋อโอ้โอ้เขาไม่
ก็เอา เขาบันทึกว่าเป็นแบบนี้เนี่ยเอาไปเป็นแบบองค์ทั้งองค์นะครับ
อืม แล้วก็พิธีล้างพระพักตร์เนี่ยที่เวลานี้ที่ทางบันดาเลเขายังทำพิธีล้างพระพักตร์ตอนเช้ามืดอยู่นี่นะ
ทำพิธีแล้ว ใช่ครับ
ก็มาสืบต่อมาตั้งแต่ที่นี่
สืบต่อมาจากที่นี่
เคยทำมาก่อนเลย
ที่เคยทำมาก่อนแล้ว
ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีกันมา
ใช่ครับเคยทำมาก่อนแล้ว
นั้นนะ
เคยทำมาก่อนแล้ว
แต่ว่าองค์เล็กนี่ไม่ได้ทำพิธี
องค์เล็กเนี่ยสมัยก่อนเราไม่ได้ทำพิธีแต่ว่าพิธีก็คือท่านต้องเช็ดเหงื่อตลอด
อืม
เอาเหงื่อออกตลอดตอนนี้อาจจะเป็นมันไม่ได้ออกแล้วครับเพราะว่าปิดท้อง
อืม สมัยที่คุณวิกกี้มานี่ยัง
ก็ยังออกอยู่ยังไม่ปิดท้องขนาดนี้
เอางั้นเหรอ
เป็นเห็นเป็นสายใส
โอ้ หินใสๆเหรอ
เห็นใสใส
โอ้น่าเสียดายนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยว <clears throat> ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราให้กล้องไปอยู่ที่ตรงหน้าพระมหามุนีองค์พี่ นะ
ฮะ
ก็จะได้เล่าประวัติว่าสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านมาปลุกเสกด้วยลมหายใจอะไรนี่จะได้บันทึกเสียงเอาไว้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที่เราจะเห็นว่าชาวพม่าก็ ตอนนี้เราก็เอากล้องมาซูม ที่ด้านหน้าของพระมหามุนีองค์ต้นนี้ ซึ่งมีหน้าตักขนาดประมาณสัก30 นิ้วได้ สำหรับประวัติความเป็นมานี่พระเจ้าเมื่อเสด็จมาถึงที่ภูเขา ศิลาคีรีนะ
ศิลาคีรีครับ
ประทับยืนที่นั่นแล้วก็มาเสด็จมา
แล้วก็ลงมาที่ราชธานีของธัญญาวดี
ตรงนี้เป็น
ตรงนี้เป็นราชธานีของธัญญาวดีสมัยนั้นนะ พระมหากษัตริย์ก็คือ จันทราสุริยะ จันทราสุริยะปกครองที่นี่อยู่ก็เลยพระพุทธ
เป็นเชื้อสายศากยะนะ
เชื้อสายสักยาวงศ์จะย้ายมาจะมากบิลพัส
ที่ย้ายมา
แล้วก็มาตั้ง แล้วก็สร้างบ้านเมืองอยู่ที่นี่ปกครองอยู่ที่นี่แล้วก็พระพุทธเจ้าเสด็จมาเทศนาให้กับ7 วันกับ7 คืน
7 วัน 7 คืน
7 คืนเทศนาเวลาที่เทศนาอยู่เนี่ยช่าง พระมหากษัตริย์ก็สั่งช่าง
ให้มา
แกะสลัก
แกะสลัก
พระพุทธ
ในเวลาเทศ
ในเวลาเทศเลย
เอาหิน
ในเวลาเทศเลยแล้วก็เอาเห็นมังเห็นก้อนนี่แล้วก็มาแกะสลัก
เออ
นี่คนก็นี่แกะสลักนี่เสร็จแล้วก็เขาจะหล่อท้องในท้องขั้นสำเร็จ
ซองหล่อทองคำสำริด
องค์ใหญ่
ที่ว่าองค์ใหญ่ที่อยู่องค์โน้นนะนะ
องค์ใหญ่ที่ ใคร
เออ
แต่นี่อยู่พระองค์นู้
เออ
หลังจากนั้นก็เลยสร้างเสร็จก็เลยพระพุทธเจ้าองค์ท่านเองนะ
อืม
เนี่ยปลูกเสร็จด้วยหายใจของท่านเอง
ปลุกเสก
ปลูกเสร็จ
ทั้งสององค์เลย
สร้างสาวสององค์เลย
ด้วยลมหายใจของท่าน
ท่านเอง
อ่า
ก็เลยนี่ที่คนพม่าก็เชื่อว่าไปอันนี้เป็น องค์เทนเทของพระพุทธเจ้าเพราะว่าองค์แรกของในโลกแล้วก็องค์สุดท้ายด้วยในพระพุทธเจ้าองค์เนี่ยองค์ท่านเองปลูกเสร็จให้
โอ้ อืม อืม
ก็เลย
มีความเชื่อมั่นศรัทธาอย่างนั้นว่า
มีเชื่อมั่นศรัทธาเยอะมากฮะ
เป็นพุทธรูปที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสร้างของท่านเองนะพูดง่ายๆนะ
ใช่ครับ พูดง่ายๆลักษณะอย่างนี้ครับลักษณะอย่างนี้ครับ
สร้างของท่านเอง
ฮะ
ในขณะปั้นแล้วก็หล่อสององค์ในขณะที่พระองค์ยัง
ใช่ ยังเทศนา
เทศ 7 วัน 7 คืนก็มีเวลาที่ทำเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็อายุเก่าแก่ก็เป็นตั้งแต่สมัยพุทธกาลว่า
พุทธกาลครับพุทธกาลก็เนี่ย
แล้วก็ไม่ได้เคยประดิษฐานอยู่ที่ไหนเลยนะ
ไม่มีอะไร
อยู่ในเมืองธัญวดีนี่มานาน
ธัญญาวดีนี่เองนะฮะ
จนสมัยลูกชายพระเจ้าประดุงเนี่ย ยกทัพมาตีอารักัน
เยอะใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เอาองค์พี่เนี่ยไปไว้ที่มันดาเลย์
องค์พี่เนี่ยเอาไว้ที่มันเดเล
อ่า
มันเดเลแล้วก็ที่องค์น้องเนี่ยก็อยู่ที่นี่เพราะองค์น้องก็เป็น
อืม
อาจจะเป็นท่านก็ไม่รู้ว่า
องค์พี่เนี่ยองค์พี่เนี่ย
องค์พี่เนี่ยอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่
องค์นี้ก็นี่
อืม
ไม่เอาไปได้เอาไป
ไม่ได้เอาไป
ไม่ได้เอาไป
ยกไปไม่ขึ้น
อายุไปไม่
เสียดายนะสมัยคุณมิกกี้มาเนี่ยยังได้เห็นอ่างที่ว่ามีเหงื่อออกมาตลอดเลยนะ
เงี้ยออกตลอดแต่เราต้องเช็ดแล้วก็นวดในผ้าเช็ดตัวอะไรต้องตั้งไว้อย่างเงี้ยต้องเช็ด
อืม อืม แม่แล้วก็เดี๋ยวนี้เขา
ตอนนี้ก็เลย
มันแห้งไปแล้วแล้วก็ปิดทอง
เพราะว่า ปิดท้องมากกว่าเวลาปิดท้องก็เลย
เออปิดทอง